ครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้มี FC มาจาก
มี FC มานะฮะ
สกลนครนะครับ แวะมาเยี่ยม
ลุงนะอยากมาให้กำลังใจ
ลุงพลนะครับ มาให้กำลังใจ
รูปสักหน่อยนะ
ก็เลยจะไปถ่ายรูปร่วมกับลุงพลนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ จากพังโคนค่ะ มีได้ไก่นะ
ไม่ได้ไก่นะ
มีได้ไก่
โอ้ยเคยอยู่พังโคนนี่เนาะ
นี่ไม่ไก่เนาะบัดนี้เบิ่ง
ฟัง
เบิ่ง ที่เป็น
แอน ขอบคุณค่ะ
แม่นอยู่บ่
ค่ะ
แอนแม่นอยู่
ค่ะค่ะ
ก็จำความตะก้าหมู
แม่มา
จ้า
ใช่ใช่ใช่แม่น มาจากพังโคนเด้อ เป็นแฟนค่ะ อ้าวขอตัวจริงสวัสดีค่ะ ยายมาจากบ้านพังโคน บ้านพังโคนแต่เมื่อน่ะไปทำงานเป็นครูตอนอยู่โคราชเด้อ
ครับ
วันนี้เกษตร
มาถึงหลังบ้านเลยครับ
โคน นี่แหละเห็นตัวจริงมาแม่ขอถ่ายรูปกันได้
อ่า
ดีใจ
ไปไป
เดี๋ยวเรา
FC บุกถึงบ้านเลย
เดียวได้ก็บางเยี่ยมค่ะ
ครับ
มาแม่ตั้มมาถ่ายกับลุงพลมาแม่เล็กเล็ก บอกนะแม่มา
ผมหามุมก่อน
ต้องให้ได้ลูกนั่นแหละ เพราะว่าเราเป็น FC ตัวยง
โอเคคือมึมเคยไว้ตั้งมือเคย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบัง
เอาห้องเล็กมาแด้อุตส่าห์มาจากกรุงเทพน่ะน้องเพอน่ะ
มันได้เสือถ่ายให้
มนห้องมาแด้
เอาเซลฟี่เอา
ลุงพล ลุงพลสู้เด้อ
ครับ
ไปเฮาคนผู้ไทยน้ำเดียว
ครับ
วาลิตวานอนพังโคนเด้อ
ครับ
เพื่อกำลังใจได้
ครับ
เพื่อกำลังใจเด้อ ติดตามมาตั้งแต่มื้อแรกเอาอีหลี
ครับ
น้องโอมน้ำมนต์อยู่
ไปโรงเรียนครับ
โอ้ นี่แหละมน เป็นตัวจริงละ
คุณยายดีใจ
เห็นนี่เห็นนี่เห็น
เพิ่นเป็นพออยู่วลิต
ครับ
แต่เพิ่นเกษตรละ เกษตรได้5 ปี6 ปีแล้วทุกคน
ครับ
จ้า ตัวจริงแล้วเนาะวันนี้
เพื่อกำลังใจ เพื่อกำลังใจเด้อ
ครับ
ป้าแตนไม่อยู่ติ
ป้าแตนไป สกลไปเอา
เบิ้ง
ของ
ยายน่ะชอบเบิ้งผู้พ่องยาผ้าเพิ่นเอกกับเขา
ครับ
ที่มันดั้งเดิม แล้วเพิ่นกะเอสแล้วเพิ่นกินน่ะ ตอนเพิ่นกินน่ะ ก็ได้เบิ่งผู้เธอ เวลาเพิ่นแกงเพิ่นอ้อมอย่างหนนะกับน้องแม่มน่ะ
ครับ
เพิ่นไทยไลท์น่ะชอบเบิ่งแต่เบาะน้องๆบ่เบิ่งเด้อตอนเพิ่นเอกกับเขาน่ะคือไทยเฮาตอนยังน้อยวันอันนี้น่ะ เดี๋ยวแต่นี้เนาะ
ปูห้องน้ำเองครับ
เอา
ครับ
เด้อป้าไปเด้อยายไปเด้อ
ครับ
เป็นครูบำนาญจากโคราชค่ะค่ะ
ครับ
ไม่ได้มาเห็นละ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
คือเจอละแม่อ๋อโอเค
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ใจ
ขอบคุณนะครับ
แอ น ลูกสาวเด็ก
FC ก็ดีใจนะครับที่มาเห็นลุงพลนะครับ
โอ้ เป็นอันนั้นผู้หนึ่งอีกคนหนึ่งเฮียน
น้องฟางไปโรงเรียนตุกตูมค่ะ
เออ เอาเบิ่งลุงพลไปอยู่นี่ละเด้อนาง
ค่ะ
จ้าจ้าโอ้ยเห็นแล้วดีใจผิวพรรณเพิ่นดีดีเนาะ เนาะ
จ้า ทีพีสกินค่ะแม่
มันไซหลายไม่ได้นี่เบิ่งใบหน้านี่ไม่ใช่เว้าหน้าผู้ไทยมันเป็นอันนี้แหละ
โอ้ค่ะค่ะ
โอ้ยังสวยอยู่นั่นนี่
คนผู้ไทยน่ะมันเป็นกระตุ้มกระตุย
อืม ค่ะ
ผู้ไทยเว้าเดี๋ยวคือเดียวกับบ้านกกอกนี่แหละค่ะ
เป็นกะหนูก็ยังเป็นเลยค่ะเป็น
อืม
เป็นแต่มันกะของกะเนื้อ
อ๋อ
หนูไม่กล้าทำหนูทำอย่างนี้เลย ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
FC
จ้าขอบคุณใน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ